คนกันชินด้วยนะวันนี้อยู่กับเกมยันเดเระ นางผมส้มเดินไปทางซ้า
เอาอย่าบะอย่าเสียงดังสิ
ย ทางขวา อีกแล้วนะนางไปทางซ้ายทางขวา แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เห็นนางนะ เห็นนางแล้วก็ เล่นกีตาร์เนี่ย มันดีดกีตาร์เหรอ เฮ้ยมันเล่นกีตาร์ไป นางมันเล่นกีตาร์ นี่ไงเห็นแล้ว
ต้นน้ำเปิดแล้ว
เราเห็นนางแล้ว ดูนาง เอ้ยฉันซ้อมกีตาร์เก่ง นี่เลยนะคะ เกมนี้จะมี
ต้นน้ำครับไม่ให้เสียงดังครับ
อันนั้นด้วยนะ จะมีแบบว่า สไตล์ยันเดเระ ด้วยนะสไตล์ยันเดเระ นะ อันนี้จะเป็นตัวของรูปภาพ นี่เลยนะรูปภาพสไตล์ จะเป็นรูปภาพสไตล์
ถ้าพ่อมารับจะกลับกับพ่อไหม ฮะ
ฮะ
ถ้าพ่อมารับหนูจะกลับกับพ่อไหม
ครับ โอเคครับ
งั้นไม่ถามพ่อก่อน
พ่อมาแล้วเหรอ
พ่อโทรมาแต่แม่ไม่ได้ยินเสียง
น้องจะกลับตอน
อะ
น้องจะกลับตอนไหน
ไม่รู้ แม่หนูกลับตอนไหนเห็นพี่ก้าวบอก
พี่ก้าวถามให้พี่ก้าวบอกเดี๋ยวรอก่อนแม่โทรหาพ่อก่อน
เลยนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ค่ะ
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
จริงๆก็ดิ่งเลย